ขอกลับสวัสดีพี่น้องนะครับพบกับผมใน Roblox map Forsaken นะวันนี้เราจะมาเล่นกับเพื่อน ใครเนี่ย ช่วยด้วย ตายเป็นคนแรกเลย
เสื้อยืดรู้สึกแล้ว
ขอกล่าวเปิดคลิปก่อนนะครับ ขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับพบกับผมใน Roblox map Forsaken นะครับ เพื่อน Forsaken กี่นาทีนะ
กลัว
Forsaken 20 นาทีใช่ไหมเพื่อน เรามาดูการเคลื่อนไหวของโชดกันนะครับ ไอโชด พูดหน่อยดิ เสียงมึงเบาจังวะ ตอนนี้เราเหลือไอโชดที่เป็นเพื่อนเราแค่คนเดียวนะครับ อ้าว อยู่ไหม ไอโชด มึงได้ยินไหมเนี่ย เสียงโคตรเบาเลยมึงอะ รู้ไหม ไอแก้มหลุดสายใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ขอซ่อนก่อน ไปตาต่อไปเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็ มาตาที่สองครับ แกมึงหายไปไหนเนี่ย ใครมีอีโมดมั่ง ใครไม่มีโหวตยกมือ
เลย
ซื้อยืมแอมนุ๊กไม่ใช่เหรอ อันนี้ที่อึ่งปะเนี่ย เออใช่จริงด้วย ตอนนี้กูกับไอโชดก็ซ่อมไฟกันอย่างชิวเลยเนาะใช่ไหม
ขอซ้อมด้วย
ไวอย่างวะ กูไม่ซ่อมละเหี้ย กูไม่ซ่อมละ โอ้ย
ไปกันเลย
ปากมากไปแกนี่
Dispenser going up. That there wasn't getting any lighter.
เอาเหี้ย กูจะอ้อมโลกอีกแล้ว แล้วนี่ใครมาทำ quest ด้วยเนี่ย แกมใช่ไหม
ใช่ มาแล้ว
เขวนป่าราบเลยกูเขวนป่าราบ
ป้อมปืนยิงมัน
โอ้เสียงเหี้ยอะไรหนาวอ่ะ
แล้วกูไป มัน
กูทำเลยแกมมันอยู่แถวไหน เสียงรบกวนมันเยอะจังวะเฮ้ย เออ เสียงเงียบมันสักที เยี่ยมอย่างนี้นะผม ไอโชว์ตายยังอ่ะ อ้าวตายคนแรกเลยว่ะ
Building a sentry.
เดี๋ยวตอนนี้ฆาตกรทำอะไร ปล่อยรอดเหรอ โอ้โห ยิงก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ มันตามกูไหม แกมกูถามหน่อยเมื่อกี้มันตามกูไหม
อ๋อ
เมื่อกี้มันตามกูไหมไอ้ฆาตกรอะ
ไอ้เหี้ยแม่ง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 อะไรไม่คือคนแบบว่า ก่อนว่าทีมไหนไอ้เหี้ย
แล้วก่อนจบกูยิงฆาตกรด้วย I kill one. We are survival. เสียงรบกวนเชี่ยอะไรนักหนาวะเนี่ย เออ
ไอ้เหี้ย
พอกูพูดไปแม่งดับเลย
ใช่เลย ไปแล้ว ไหนเนี่ย
ใครรู้ตำแหน่งของ
ว่าเดิม
1x ที่โดนทรยศมั่ง นี่ใครเนี่ย ไอ้ช่วยมึงอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยจังหวะ
สกินที่อะไรวะน่ะ เก้าอี้เสียงท้ายครับผม เงียบดิไอเสียงรบกวน
อดีตน้องสาว
ฮะ
ไม่รู้ เพื่อน
เสียงอะไรวะ
จับตี ทางขวานี้
ตอนนี้ใคร ตายก่อนในกลุ่มเราเนี่ยไอ้สามในสามคนเนี่ย เป็นเกย์ด้วย
เขาไม่เห็น เนี่ยกูอยู่หลังเขาเนี่ย ใช่ไหม เออจริงว่ะ ไอ้สัตว์เขา จังหวะ
โอ้ยโอ้โหโดนระเบิดไปเต็มๆเลยนะ
สารคดี กูจะฟังอะไรเหี้ย
โอเคล้างแล้ว
ดีใจเย็น โอ้กูโดน เดี๋ยว กูบอกว่า
โอ้โห ไอเกมเป็นเกย์
อ้าวมันไม่ เอา
อะไรอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
แม่ง
โอ้
มัน
ยิงไม่โดนเลย
มีแล้ว จะดู ว่ามัน ไอสัตว์แม่ง ไอ้ดูใคร อะไร เนี่ย
คือว่าไอ้ช่วงรอดเป็นคนสุดท้ายว่ะ ในกลุ่มเราอ่ะ
ไม่รู้ เกต เล่นพิซซ่านี้ด้วย
หยุดดิเสียงรบกวนอีอ่ะ หยุด
บอกแล้วใช่ไหม
ใครทำเสียงรบกวนวะ มึงใช่ไหม
เรา
เราแตกเป็นคนสองคนแรกเลยว่ะ
ปล่อย
มึงหยุดดิเสียงรบกวน เออไปเอาไม้โชดหายไปไหน
ไอ้เหี้ย กูไม่เป็นไอ้เหี้ย ไม่เล่นนานแล้ว เออมาแล้ว แล้วมันกด
ใครเป็นนี่อย่าบอกเนอะ ไอ้โชด มึงเอาอีกแล้วนะไอ้หนุ่ม
ไป
อย่าเพิ่งมาหากูสิไอ้โชดฆ่าคนอื่นก่อนให้เราเป็นคนรอดแถวๆสุดท้ายหน่อยเฮ้ย
นี่เลย
puzzle ยากจังวะ
เกิดคนกินนี่ฮะ
อะไรมึงเนี่ย
เรียบร้อย
ไม่ได้หมายถึงมึงนะเว้ยไอ้โชด อย่าเพิ่งมาตีกูเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาตีกูเฮ้ยเดี๋ยว อย่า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  อย่าเหี้ยมึงแค้นกูไงวะ เชี่ยอะไรเนี่ย เอายิงด้วย
พันต้นต้อง
ใครเจอกล่องพยาบาลบ้าง
กล่องพยาบาล
แกมเจอกล่องพยาบาลไหม
เจอกล่องพยาบาล
อะไร
กูลันละวิ่ง ได้ไง แกม แกม กูก็บอกมึงอยู่ไอ้แกมมึงก็ไม่หนีเนาะ
มันไม่เห็นกูหรอกปากตายอ่ะมีแบนเนต
สักพักมีคนบอกว่า มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแล้วก็ตาย ชดปล่อยกูรอดเถอะ
เครื่อง ไอ้สัตว์มึงหาย
โชดถ้ามึงมาหากูมึงโดนวนลูปอะ
เครื่องที่ถามอยู่ไหนวะ
โอเคเรียบร้อย ได้ปืนละ
ลองเป็นคนตัวเอง
เหรียญแรก โอเค
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ ไข่ไอ้โชด หายเงียบเลย บอก
เมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นไอ้โชดวิ่งไปหาไอ้เชนเลสกี้
พี่โชคขอให้มึงตาย ขอให้มึงโดนชนะ
แกมมึงตายเหรอ
คนเดียวเลยอ่ะ
เวลาเหลืออีก1 นาทีกว่า
โจไม่ต้องรีบนะ
อย่ารีบเพื่อนอย่ารีบ
ไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องรีบไอ้ข้าง 50 วิ อยู่ได้อยู่ได้
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่มึงไม่รู้นั่นคือกูจุกเก่งนะเว้ยชิโชด
ด่าตีมันตายมันตาย
โอเคเรียบร้อย
ตาย
ลงไปช่วยเชนเลสกี้ดีไหมวะ
ตีไม่โดนไม่โดน กลางว่านี้ครับ ไม่ช่วยด้วยอะไรเนี่ย กลางว่ามีชีวิตไปแล้ว เอาขึ้นมาไม่มา
I'm down cooking อ๋อเวลามันจะหมดแล้วมันก็เลยให้กูลงมา
โอ้โหแม่งฆ่า กูไอ้ มึงดู เกลียดเลย
เสียงรบกวนมึงหยุดดี เออ
บวกเนี่ยโอ้โหไม่ทัน
อยากรู้ว่าไอ้ชอบมันทำอะไรวะ มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
โอเคนะเพื่อน
เราใกล้ move ไป map ต่อไปแล้วนะเพื่อนเราใกล้ move ไป map ต่อไปแล้ว เดี๋ยวทำไมกูกระโดดไม่ได้ ไปหาคุยกับ NPC ดีกว่าเผื่อได้เป็น killer มึงมาตามกูเหรอ2x2 ซอก นั่นไงไอ้แกมมีดวงเยอะกว่ากู ได้เวลาไปที่ดักผีละ ถ้าให้กูถ่ายนะไอ้แกมมันน่าจะเล่นลูดจีโนไซด์ หรือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ไม่โดน
แกมขอยิงมึงได้ไหมหนึ่งนัด
ยิงก็ตายยิงไม่ตาย
อย่าเพิ่งไปตีมันดิเฮ้ย
เออ
แกม เออ กูยิงโดนตัวเอง กูไม่ได้โดนฆ่าเลยมึง
แม่งทักหาเนี่ย
มึงเข้าใจไหมเว้ย
There goes your tower.
กูติดออนแอร์3อ่ะ
Feel the power.
กูเลยยิงโดนตัวเองทีนึง
No escape. Time to face your fate. There's no, there's no, there's no. There goes your tower. Watch it crumble. Feel the power.
เพื่อนมันใกล้ช่วงพักแล้วเว้ย
No escape. Time to face your fate. There's no, no,
โหล
ไอ้
no,
เกมมึง
There
ไอ้โชดมึงหยุดดิ
Feel the power. Harry Tinkles.
เออลืมบอกมันมี skin MX ด้วยเว้ย แกมึงลองกดไปที่ player MICH ดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงให้ต่อต่อ พิมพ์
เราไปหา MICH ดิ มันอยู่ในบ้านอ่ะ ขายเพื่อนด้วย มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านอ่ะ บ้านหลังใหญ่เลย
เออ
กำลังตามล่า เพื่อนกูเหรอ หนังเห็น MX ยัง เนี่ย MX เนี่ยมึงเห็นไหม ไม่มี MX ด้วย แกไม่ต้องถามว่านั่นมันเป็นตัวอะไร มันคือ skin
หา
เดี๋ยวไม่แหม่มมืดวะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
มูฟไปแมปต่อไป